This is a video of how Thailand helped the Cambodians in time of need. And right now, they're trying to pay them back with such of an evil way. So guys, this one, let's just gonna see how it's gonna be, how Thailand helped the Cambodians in different ways. Fly with me, let's go see what we got.
ประเด็นเรื่องของไทยกัมพูชาเนี่ยหลายคนบอกว่าจริงๆเนี่ยความขัดแย้งที่มันบานปลายมาถึงวันนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยด้วยความสัมพันธ์อันดีที่ไทยกัมพูชาก็เคยช่วยเหลือกันมา
อืม
หลายเรื่องนะคะล่าสุดเนี่ยสำนักโฆษกกลาโหมเนี่ยถึงขนาดที่มีการโพสต์เพื่อเตือนความทรงจำให้กับกัมพูชาว่าจำได้ไหมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองหรือปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าไทยเนี่ยเราเคยเปิดบ้านช่วยชีวิตชาวกัมพูชานับแสนวันที่ต้องหนีตาย
Mm-hmm.
จากเขมรแดงแต่ผ่านมาแค่ไม่กี่สิบปีกัมพูชาในวันนี้ลืมแล้วหรือไม่สำนักโฆษกกลาโหมได้โพสต์เตือนประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาโดยเฉพาะเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าที่คนไทยเนี่ยเคยยื่นมือช่วยเหลือประชาชนชาวกัมพูชาที่หนีตายจากเขมรแดงด้วยความเมตตาและตามหลักมนุษยธรรมนะคะโดยบอกคนที่หนีตายสู่คนที่หันปากกระบอกปืนกลับมาเมื่อเขมรลืมทุกอย่างที่ไทยเคยมอบให้ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าชาว
That was in nineteen seventy-nine. You know, when you're good to people, it's literally too easy to forget than when you're bad, you know. I think that was, that was what happened over here. Bro, they're forgotten too soon. It's crazy.
กัมพูชานับแสนนับล้านคนวิ่งหนีตายจากนรกบนดินที่ชื่อว่าเขมรแดงข้ามพรมแดนมายังไทยในสภาพอิดโรยหิวโหยและเกือบสิ้นลมหายใจคนไทยเปิดประตูบ้านให้เขาพักพิงด้วยหัวใจที่ไม่เคยลังเลสำนักโฆษกยกตัวอย่างการตั้งค่ายผู้ลี้ภัยหลายแห่งตามแนวชายแดนอย่างเช่นที่ค่ายคลองลึกค่ายเขาอีดากไซต์ทูและไซต์บีเพื่อรองรับชาวกัมพูชาที่
Yeah.
ไร้ทิศทาง
There were lots of them.
และหมดหวังไทยให้ความช่วยเหลือทั้งด้านอาหารยารักษาโรคการศึกษาและแม้แต่การแบ่งปันน้ำใจจากชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ยอมสละข้าว
Bro, the Thailand took the Cambodians back then. It treated them like one of them. No discrimination. It took care of them. Treatment, education, just make them feel at home. But what's, what's going on today, I can't really understand. They just changed too soon. That's crazy.
คำสุดท้ายเพื่อเพื่อนมนุษย์ บางคนมาไทยเนี่ยสภาพร่างกายเปลือยเปล่าแทบไม่มีเสื้อผ้าติดตัวแต่กลับจากไทยในสภาพที่พร้อมจะยืนได้อีกครั้ง
อืม
ครั้งหนึ่งไทยเคยเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาหลายแสนคนแต่เพียงไม่กี่สิบปีต่อมากัมพูชากลับหันปากกระบอกปืนกลับมายังไทยเสมือนไม่เคยมีวันนั้นที่ไทยเคยช่วยชีวิตพวกเขาไว้
ครับ
นี่คือสิ่งที่ทางโฆษกกระทรวงกลาโหมได้มีการออกมาโพสต์ผ่านทางเพจนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นการกล่าวอ้างลอยๆเพราะว่าเมื่อนับย้อนไปช่วง
อืม
สี่สิบ กว่าปีก่อนนั้นเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกสำนักข่าวต่างประเทศก็ทำข่าวเรื่องนี้แล้วไม่ใช่แค่เราช่วย
ครับ
Yeah.
ชาวกัมพูชาด้วยซ้ำชาวต่างชาติที่ใช้ชีวิตอยู่ในกัมพูชา เป็นภรรยาเป็นนักการทูตแล้วไปเจอการกวาดล้างโดยเขมรแดงเนี่ยก็หนีตาย
อืม
มาที่ไทยเราเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ว่าเราช่วยแค่ชาวกัมพูชาใครที่หนีตายจากกัมพูชามาในณตอนนั้น
ครับ
เราช่วยหมด
อืม
เครื่องบินจากต่างชาติมารับคน
For sure.
หนีลี้ภัยกับประเทศเขาก็มารับจากเมืองไทย
ครับ
วันนี้เลยต้องย้อนความทรงจำให้หน่อยค่ะว่าวันนี้เขาไม่ได้แค่หันปากกระบอกปืนมาอย่างเดียวเนี่ยเขายิงจรวดมาแล้วปากกระบอกปืนและจรวดระเบิดที่เขายิงมาเนี่ยเขายิงมาใส่พลเรือนไทยที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการสู้รบเลย
อืม อืม ใช่ฮะ เนี่ยเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เนี่ย
เนี่ยค่ะ
Hmm.
ก็ฝากทาง
This crazy, man.
กัมพูชาเอาไปเผยแพร่ด้วย
ค่ะ
ถูกไหมฮะว่าที่ผ่าน
อย่าอย่าเผยแพร่แต่ fake news
เออ ที่ผ่านมาเนี่ย ไทยเคยช่วยกัมพูชาขนาดไหน
ค่ะอันนี้แล้วเทียบภาพปัจจุบัน
เออ แล้วดูสิ่งที่คุณทำ
เขาทำกับเรา
ถูกไหมฮะ แล้วไม่ต้องแค่ปัจจุบันด้วย ก่อนหน้านี้คุณรุกล้ำมาเนี่ย เราก็ใจดีนะ
ค่ะ
เราก็ฟ้องไป
ค่ะ
ฟ้องไปตามสิทธิ์ของเรา เราไม่เคยใช้ความรุนแรงเลย เราก็ปล่อยให้คุณเนี่ยรุกล้ำมาเรื่อยๆ แล้วดูสิ่งที่คุณทำกับคนไทยในวันนี้
ค่ะเนี่ย ทีม
Bro, this
ถูกไหมฮะ
งานเรา
crazy.
ขึ้นเทียบภาพให้ดูแบบนี้ค่ะในอดีตฝั่งขวาเนี่ยเราช่วยไปแบบนี้แต่ปัจจุบันผ่านไปไม่กี่สิบปี
เอ อ นะ ครับ
สิ่งที่กัมพูชาที่พยายามจะรับบทเหยื่อในเวทีโลกแต่ความเป็นจริงคืออะไร
เออ ครับ นะ ฮุนเซนเองก็ดีนะครับ หรือว่าพลโทหญิงมาลีเองก็ดีเนี่ย
ค่ะ
ชอบดูข่าวไทย ชอบดูเรา ชอบดูสื่อไทยใช่ไหมฮะ เอาอันนี้ไปแปล แล้วก็ไปบอกต่อด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะฮะ ไอ้ข่าวลือต่างๆ เฟกนิวส์ต่างๆเนี่ยเพลาๆหน่อย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีอีกบอกว่าเนี่ยคนกัมพูชาที่อยู่ในไทยเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่รีบกลับกัมพูชานะ เดี๋ยวจะยึดที่ดินยกเลิกสัญชาติ ปรากฏก็เลยเป็นภาพที่แรงงานกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็รอดูสถานการณ์อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็เลยต้องกลับฮะ บางท่านอาจจะยังไม่กลับ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแห่กลับแล้ว เพราะว่ากลัวจะโดนยึดที่ยึดสัญชาตินะครับ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้มีชาวกัมพูชามากกว่าหมื่นคนครับ ขนสัมภาระเดินทางกลับประเทศตัวเอง หลังจากมีข่าวลือต่างๆนานาเกิดขึ้นนะครับ เช่น ไทยจะปิดด่านถาวร ฮุนเซนจะยึดที่ดินจะยกเลิกสัญชาติ ถ้าไม่รีบเดินทางกลับ
Wow. This is a serious matter, man.
ทางเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยและกัมพูชาก็เลยต้องเนี่ยฮะเปิดด่านเต็มที่เลยครับ เพื่อเร่งระบายคน และแม้จะปิดด่านไปแล้วในช่วงเย็น ก็ยังมีแรงงานเดินทางมาสมทบ เพื่อรอข้ามแดนในวันถัดไปอีกเป็นจำนวน โอ้โห นี่ฮะ มารออีกเป็นจำนวนมาก คือเขามารอตั้งแต่กลางคืน เพื่อจะข้ามแดนในเช้าวันต่อมานั่นเอง
ค่ะซึ่งนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา
Bro. So these these are the people that are waiting to cross the border right now due to the due to the the fact that Thailand has closed its border. Bro, can you see that how many people are over there just to cross? Man, that, that that's mad.
บอกว่าแรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับไปแล้วเนี่ยนะคะมีมากกว่า สองแสน คนเพราะเกิดความกังวลด้านความมั่นคงในชีวิตเรียกร้องให้สภาความมั่นคงแห่งชาติเร่งดำเนินการเพื่อสร้างสันติภาพและความมั่นคงให้ประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะ
ภัยสงครามเรื่องของความกลัวเรื่องของความ มั่นคงในชีวิตเขาเนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าพอรบกันเนี่ยเขาอยู่ประเทศที่สองเนี่ยเขาต้องการอยากกลับบ้านเขานะครับวันนี้เท่าที่ประเมินสถานการณ์สองแสนอัพแล้วครับสองแสนกว่าแล้วที่กลับไปเพราะฉะนั้นอยากให้กระทรวงแรงงานได้รับรู้ด้วย
พยายามเอาสิ่งของชิ้นใหญ่ๆนะพยายามดึงออกมาไว้แล้วครับตามหลังไปทีหลังนะครับ
เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบ ต่อระบบเศรษฐกิจเป็นห่วงโซ่หลายๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้
มันจะเร็ว
อ่ะแล้วล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางเพจ B Times เนี่ยได้เปิดเผยนะคะว่าจริงๆในแต่ละปีไทยเรามีแรงงานกัมพูชาเข้ามาทำงานที่บ้านเราเนี่ยกว่า ห้าแสน คน
ครับ
Mm-hmm.
เม็ดเงินที่เขาส่งกลับไปกัมพูชาที่ได้จากบ้านเรานะคะอยู่ที่ สี่ถึงห้าหมื่นล้านบาท
Mm.
เยอะกว่า
อืม
หกเปอร์
That is true. There might be a lot of Cambodians working in Thailand too, you know. So how is it gonna be? Are they going to be fired? Or they're going to go back to their country? You know, it's some kind of a mess though.
เซ็นต์ของเศรษฐกิจในประเทศเขาด้วยซ้ำแต่ตัวเลข ห้าแสน คนนี้ถ้าล่าสุดวันนี้บอกว่ากลับไปแล้ว สองแสน กว่าคนเนี่ยเท่ากับว่าโหเราขาดตลาดแรงงานกัมพูชาในบ้านเราไปเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยสามจังหวัดชายแดนตอนนี้ค่อนข้างที่จะหนักในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานบางธุรกิจบางกิจการนะคะต้อง
ครับ อืม อืม
ปิดกิจการชั่วคราวเลยเพราะว่าขาดแรงงานอยู่ตอนนี้
ครับ หรือบางทีเนี่ยจะไปจ้างแรงงานไทยก็ไม่ไหว
ค่ะ
จ้างแรงงานสปปลาวก็เรื่องของธุรกรรมเรื่องของอะไรเนี่ยมันก็เยอะอีกใช่ไหมจะมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะฮะก็เลยเนี่ยรอดูสถานการณ์กันนะครับก็ต้องยอมรับว่า
ใช่ค่ะ
Man,
แรงงานชาวกัมพูชาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแรงงานสำคัญสำหรับภาคธุรกิจของไทยเรา
this is pretty serious.
ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
This this is really serious, bro. Man, because this one here is going to affect a lot of people, mostly the civilians. You know, and I think the Thailand days is still gonna get affected a little bit, but not that much, you know. I, bro, if the Cambodians are just like faking everything, bro, let them let them just uh, just do their separate things in their own way. Then let Thailand stay in peace and do their things too, you know. I just think everybody should just have the territory and just like, okay, go with it. Everybody go their separate ways. Well, ladies and gentlemen, thanks for watching. It's your boy, ISIBOY. Keep safe, my G's. And maybe I'm gonna catch you on my next episode. Peace out.